อยู่
โอ้ยเอารถออกเอารถออกด้วยเอารถออกด้วย
ไปทางไหนไปทางไหน
เนี่ย
โอ้
อะไรมันจะมีอะไร ไม่มีอะไร โอ้
เอ๊ะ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 
โร นมดีโอ
ไปกัดรองเท้าทำไมนั่นน่ะ อย่า
เอาตัวไปโขเอาดู
เออเอามาให้ยูโรเอามาให้แมคโคร เอานมมาให้น้องดูอย่าตีน้อง อย่าตีน้องน้องเอามาให้ไง เออเอามาให้ไงอย่าทางนู้นก็เหมือนกัน
เอาออกมา เอานมออกมาด้วยนี่นมนี่ บ้านที่ร่องได้ไหม
อย่ากัดนะไอโคยูโรอย่ากัดนะกัดแล้วไม่กินอย่ากัดนะ เออไม่อย่ากัดนะ
อยากกิน
อย่ากิน
อยากกิน
เออให้ยายไม่กิน
อยากกิน
เตเตเตยายไม่กินหรอก
อยากกิน
เออยายไม่กินหรอกให้ยายแตนกินไป เออยายแตนกินไปยายเทือกไม่กินหรอก
ไม่มีขนมหรอกโค วิ่งเสียละเลย
เออ
เออ
อะไร
เปลี่ยนแต่ยก
โอ้แบ่งน้องกินมั้งเถอะ ขอน้องกินมั้งน้องอยากกินขนม
พี่โจเหรอ
เออ
ยายกินน้ำใส่มั้ง
ขอน้องกินหน่อยน้องอยากกิน
เอาพี่โกเอาสองอัน
พี่ลีโอขอน้องกินหน่อย
ทำเงินกินอยู่
คนเก่งไง
แม่โค
อุ้ย
น้ำโค
พี่ลีโอเก่งเก่งให้น้องกินด้วยเร็ว
ไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวพี่ตัดก่อนเดี๋ยวพี่ให้กินเนาะ
มาค้าง
โอ้
น้ำปูมา
เออเดี๋ยวพี่ให้กินด้วยดูขอเขา แน่แน่ บอกไอ้มือเด้งเด้งเด้งรู้ตามกีตามมือสันมือสันเลยมือสัน
ได้
เคยกี่บ้านบอกที่ว่าตามกีนี่นะ โอ้โอ้
นี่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 อ่ะ อันนี้ทำไม่กินอ่ะ เออ
อยากได้อันใหญ่เขาอ่ะ อ๋ออยากได้อันลายลาย
แม่เต้ไปจ้างก็อะไรนะป้าอะไรจะคน
ขอ ลีโอลีโอแบ่งน้องอันลายสักอันแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกเถอะคนเก่ง คนเก่งให้ยายแตนฉีกเถอะให้แบ่งน้องมั่งเถอะ เนาะ พี่ลีโอเก่งจะตายให้น้องกินด้วย เออแบ่งเร็วแบ่งเร็ว
พี่ไม่ต้องซื้อมาเลยโถยบอกแม่เอาไว้เอาไว้เลย
ให้ยายแตนฉีกให้ยายแตนฉีก
เอามือจับ
แตนฉีดให้น้อง
เออแตนฉีกให้น้องอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าปีใหม่
เออ เออ
มันจะไอ้แม่เอ็นจีจริงมัน
<laughs>
เอ็นไล
หนูกินด้วยนั่นแหละนั่นแหละเอาไปแบ่งกันนั่นแหละนั่นแหละ
เอาให้แม่กิน
กินได้
นี่ แค่ในบ้านกี่ฟัง ลือแต่กิทาบ้านนมก็เวียนก้มโรกีได้គ្នាហើយ
เรียน
เวียนก้มโรกีได้គ្នាហើយកូននេះ
แบ่งพี่ปีใหม่กินด้วยลีโอหาหน้าลีโอ
เด้งตัวตราแต่มัน
ลีโอแบ่งพี่ปีใหม่กินด้วย แบ่งพี่ปีใหม่กินด้วย
ไหนหมดแล้วมั้ง แกะแบ่งพี่มั่ง
ไว้ว่าลบตัวเองที่มอดน่ะ
ใครเนี่ยสงสัยเคลียนบ้ายแต่ ไม่กิน
อย่างแล้ว
โน่ปลาจกเอ้ย
ปรางเอะเอะ
เอาต้องเอาเยอะกับเพื่อนน่ะนะไอตัวนั้นน่ะ
โอ้อาจารย์จับจับ
จะได้ไปหมดกี่จ้ะ
ปราง
แต่นู้นนี่
นี่
นู้น
มาเนี่ยเอามายา ไปกิน
โอ้เอา
น้องไม่เอาโอ้น้องไม่เอาหรอก
เอามามาเนี่ยแหละมามามา มาเลยมา
เอามาปรางเองไม่พอ
แม่ นั่ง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 มา นั่ง
ปรางเหมือนซี
เออ
เอามาปรางให้ยายกินไป
กินไปกินไป
เอายาย
นี่เราเตียงมวยนู้น
ลีโอเอามาปรางให้ยายกินมา
ไร
นู่น ปรางนั่นเอามาให้ยายกินอาดาวซีบางเฮอร์ไง
กินฮะหนูมัมมันนั่นแหละหนู
ประเดยจรวดเดยวิวมันซี
นะ
กินเหรอเดี๋ยวยายให้กิน
ไอติมหนู
เฮอร์นะ
ไอติมหนู
พอ
ติมตั้งกิโลได้ซอน
มันชุ่มคอมา
ติมกินข้าวอยู่ติมกินขนมอยู่น่ะเห็นไหม เก่งเด็กเหมือนกันนั่นน่ะ
มาแล้วเหรอ
หนูกินไปหนูมัมไปเลย
ได้ ไปล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
เอา ตะบ้านคอนกีโมติดมา นั่งดีๆนั่งนั่งนั่งไม่ต้องเดิน
มาจะมาปลาอายุอาลีโออานุที่สอดจีเบียทำตรงนี้แม่งถ่าอุ้ยนี่
คุณหญิง
นี่กูกันบอก
นี่โคนี่
เฮ้ย
ไป ใครจะมาให้
ไปดิว
เออ ใครในจุลได้รุยซี่ได้เนี่ยจะงานจน แร่ธาตุอย่างดี
แกปีใหม่สิเฮ้ยอาลีโอ
อย่างยังไม่มีใครแบ่งกิน
ไม่มีใครแบ่งหนูกินเลย
ไอ้กีฬา ตัวรถโมแฮมเจน
โอ้
ลีโอแบ่งปีใหม่มวยมาปรัง
โลซี
เอามามา ดูจะแบ่งเขา
ไม่
เออมัมไปมัมไป
บ้านนี้
มัมเลยมัมให้หมดเลย
เราเจ็บจนบาดใจก้อนดิกี่บาท
บ่เอ้ยยังอ้อยแกยังอ้อยแตะต้องเลย
บาดมีใจมันนายมั้ง ดิโอบาดบันเพชรพิเจนไม่โคมั้ง กดออกมา
ไม่ให้แตะต้องเลย
เอาออกได้แล้ว
เลยยังไม่จะบาดใจมั้ง
เอาไว้ทำไมไว้แล้วมันจะติดมันจะเจ็บ
ไม่มือสันไม่มือสัน
เออเบาๆเบาๆเบาๆ
นะ เอาจ้าติดต่อ
ตุกนู้นเขาจะไประบบใจคุณเวีย
กันได้ติดบัดจง
เออไม่สนุก
โอ้โอดจกอุ่นสลังโรงเรียน กูไอ้มัน
ตรงนี้ก็เหมือนกันอ้วก
ได้แต่เยอะ
ข้างบน
ละโลเม็ดทำไม
ข้างบนนั้นก็อ้วก
โอ้ยสบายเอ้ยมันบางมันแต่พอนมมมา
เห็นต้นน่ะ
ตัวทุ่งเขาเอาสิบ่า
เล่นเธออุ้ย
ใจติ้งมันมาตุเธอโอ้ย
ก็ยายไม่
เอาเนาะถ้าเราเธอนุ่มค่อยได้เตรียม
ราชนมเวียมา
ว่าเนาะ
ราชนมเวียมานี่
ไอ้จี้จะได้
ไม่ใช่
จี้จะได้เธอหมดบุบเลย
หมดเลยสิได้ทำแบบเลย
ก็นายแบง
อันบาเรียแล้วก็เลย
ลีโอแบงแจก
เน่ นู่นหุ่ยนก
ลีโอแบง
เต้นู้เคยกินแหละ เคยกินนู่นไหนหุ่ยนกเคยกินบ้านนมทะเวียดหมดเลย
ตัวติ้งนำมารอลม ข้างโยรถเก่งเตียวทะเล เงือกโอยตาตึกงุดโอยน้องตึกคุณเองด้วยค่ะ รอบนี้กันรอบแบบคลังมันเตนเลยมันเฮี้ยนเลยเฮี้ยนเลยในจีปรับจีเตียวจีทาแต่เงียนตัวพ้อง เฮี้ยนเลยเฮี้ยนจะใจเลย มันก็รอบคลังมันเตนอย่างการาตีน ฮะ นี่ มันคือ จีกีตาควาราสายดีจีบ่มีโมฟังแม่เท่าแบบหนาตั้งเจ๊หอย
เต้อันรับตาขวาร้ายซ้ายดีแต่พี่นาโมเอ้ย
เต้เพื่อมีโมคังแม่เท่าแบบหนาจีจีเก่ายับดบจกนะ น้ำนี่ปุลาดเกิดอะไรคลังที่ดอยนะเกิดอะไรจีนะ
เรามาการ
เดล
เกิดโอ้ย
ไรนะ
ไอ้จีหอยเนี่ย
แสดง
ยังพระอุ่นกี่คน
อยู่ล้อมเคยบานเกิดสเน่มสีประแต่ปลายอยู่